กราบเท้าหลวงพ่อที่เคารพอย่างสูงหูนี่ถ้าต้องอ่านแว่นขยาย30ชั้นเดี๋ยว อ๋อ ลูกอยู่หอพัก เวลาอ๋อนี่คล้ายคลึงกันเลยนะเวลาทำสมาธิเจริญกรรมฐานจะปรากฏดังต่อไปนี้หนึ่งตัวเองรูปร่างใหญ่
เลยจ้ะ
บางครั้งจะมีอาการ บวมอูดขึ้นมา มือขวายกขึ้นคล้ายๆจะไขว่คว้าอะไรในลักษณะอย่างนั้น ลูกได้ทำอย่างนี้แล้วก็เป็นอย่างนี้แก้ไม่ตกเลยลูกเกรงว่าใครมาเห็นหาว่าลูกจะเพี้ยนจึงอยากจะเรียนถามหลวงพ่อว่าการทำกรรมฐานในลักษณะแบบนี้ขืนปล่อยต่อไปจะเพี้ยนหรือเปล่าเจ้าคะ
ดี
อ้าวดีอีกแล้ว หมายวัดท่าซุงนี่ไม่เคยมีอะไร
ถ้าเพี้ยนแล้วมันไม่ผิดกฎหมายถ้าอะไรนะทำได้
อ๋อ
คนบ้าเนี่ยเขาไม่จับหรอก
อ๋อเขายกเว้นเหรอครับ
ยกเว้น
อ๋อ
ภาษีไม่ต้องเสีย แต่ความจริงอาการแบบนี้มันเป็นปีติตัวที่ห้านะเขาเรียกพัฒนาปีติดีมาก
อ๋อ โอ้ไม่เสียหายอะไรนะครับพ่อนะ
ของดีไม่ใช่ของเสีย
อ๋ออย่างนี้ก็ไม่ต้องไปแก้ไขอะไรเลยปล่อย
เดี๋ยวแก้ทำไมมันเลยไปแล้วก็หยุดเอง
อ๋อ คือคนส่วนใหญ่ที่เป็นลูกศิษย์หลวงพ่อนี่แปลกอยู่อย่างหนึ่งคือว่าเวลาทำความดีพอไปถึงจุดดีแล้วโอ้โหกลัวว่า
กลัวดี
ครับครับครับหรือไม่ก็กลัวจะเตลิดเปิดเปิง ลักษณะอย่างนี้เป็นต้นเอาละกราบเท้าหลวงพ่อ